คิดไปข้างหน้าคิดนำหน้าคนอื่นได้ง่ายๆครับ เพียงทำ3ขั้นตอนนี้ครับ วันนี้เราอยู่ในหนังสือ The Six Disciplines of Strategic Thinking Part ที่ 2 ครับ ไปคุยกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเทมส์เจ้าของเพจ Think ต่าง และนี่คือ 2050 Podcast ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 2050 Podcast นะครับ Podcast ที่ช่วยให้คุณรื้อค้น และสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตครับ วันนี้อยู่กับเทมส์เหมือนเดิมครับ ผู้เขียนหนังสือเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับ และเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้านั่นเองนะครับ วันนี้ยังอยู่ในซีรีส์หนังสือนะครับ The Six Disciplines of the Strategic Thinking นั่นเองนะครับ ก็ ตอนที่แล้วเราคุยกันไปว่าstrategy คืออะไรเนาะแล้วก็ strategic thinking คืออะไรนะครับ วันนี้จะมาคุยกันต่อครับว่าการที่เราจะคิดเชิงกลยุทธ์ได้เนี่ยนะฮะหรือว่า strategic thinking เนี่ยนะครับ มันมีกระบวนการอะไรบ้างที่จะทำให้เราเป็นนักคิดเชิงกลยุทธ์ได้จริงๆนะครับ และมีเครื่องมือหรือมีวิธีคิดวิธีฝึกยังไงอะที่จะทำให้เราสามารถทำขั้นตอนเหล่านั้นอะได้เก่งขึ้นเรื่อยๆเราจะค่อยๆไขเรื่องนี้ไปด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาพูดถึงการคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามันต้องทำกระบวนการที่เขาเรียกว่า RPM เนาะ3ตัวนะ RPM นะครับ ซึ่งเป็นตัวย่อภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทีละนะครับ ตัวแรกคือตัว R นะหรือว่า recognize นะครับ recognize คืออะไรครับ ก็คือการรับรู้ประเมินสถานการณ์นะแกะนะครับ วิเคราะห์ปัจจัยนะความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องของ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ คือเวลา มันมีปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นแล้วกันเนาะ เช่น ไม่รู้สิเป็นโอกาสหรือเป็นภัยคุกคามที่มันเข้ามาสู่ตัวคุณเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเป็นอย่างแรกคือ วิเคราะห์สถานการณ์นั้นนะรับรู้สถานการณ์นั้นพยายามแกะออกมาให้ได้ว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเป็นผลดีหรือมันเป็นผลเสียต่อเรา มันมีความสัมพันธ์กันไหมมันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไง เพราะฉะนั้นนี่คือกระบวนการแรกที่ต้องทำครับ recognize หรือว่าการรับรู้ประเมินสถานการณ์นั่นเอง นี่คือ ตัว R นะครับ ถัดมาครับตัว P นะ prioritize นะครับ คือการจัดลำดับความสำคัญนะของ เรื่องที่เราพบนะ ปัจจัยที่เราพบนะครับ ว่ามันมีผลกระทบมากน้อยยังไงโอกาสมากน้อยเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ นี่คือการเรียงลำดับของผล สิ่งที่มันจะกระทบกับเราอะนะว่าเรื่องไหนเราให้ลำดับความสำคัญมากน้อยอย่างไรนะครับ ซึ่งลำดับความสำคัญเนี่ยจริงๆแล้ว จำเป็นมากเลยนะที่คุณต้องคิดเรื่องนี้ เพราะว่า เราเทมเชื่อว่าทุกคนมี ทรัพยากรจำกัดอะเราไม่สามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตเราได้ในครั้งเดียวพร้อมๆกันนึกออกไหมครับส่วนใหญ่แล้วเนาะคือเหมือนกันนะองค์กรด้วยนะ resource ก็มีจำกัด ทุกอย่างมันต้องมี priority อ่ะมันต้องมีลำดับความสำคัญนะครับเรื่องไหนที่เป็นปัญหาใหญ่เป็นปัจจัยที่ดูแล้วน่าจะกระทบหนักก็ต้องแก้เรื่องนั้นก่อนอันนี้ก็เป็นแนวคิดตามปกติเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้อง prioritize ให้ได้ว่าเราจะเรียงลำดับการ โฟกัสของเราเนี่ยอย่างไรนะครับนี่คือ prioritize หรือตัว P นะครับคราวนี้เมื่อเรา recognize แล้วนะครับรับรู้สถานการณ์แล้วประเมินแล้วจัดลำดับแล้วว่าอันไหนต้องแก้ก่อนแก้หลังยังไงดูแล้วอันไหนเสี่ยงสูงกระทบเยอะกระทบน้อยอะไรเงี้ยนะฮะ เมื่อ prioritize แล้วนะครับตัวสุดท้ายคือตัว M ครับทุกคน mobilize หรือว่าขับเคลื่อน คราวนี้ เมื่อเรารู้แล้วแหละว่าอ๋อนี่คือลำดับความสำคัญที่เราจะแก้ไขปัญหาเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะ ขับเคลื่อนยังไงนะเราจะสร้างทางเลือกในการแก้ปัญหาที่เรียงลำดับมาแล้วเนี่ยยังไง นะเราจะสร้าง เขาเรียกภาพยังไงให้คนเห็นภาพเดียวกันกับเรานะสมมุติคุณทำงานในองค์กรอย่างเงี้ยนะครับทำไงให้คนอื่นรู้ว่าเรากำลังจะแก้ปัญหาอะไรอะ แล้วทำไมเราต้องแก้เรื่องนั้นด้วยมันจะนำไปสู่อะไรอย่างเงี้ยครับเราจะขับเคลื่อนคนอื่นนะครับให้มาร่วมแก้ไขปัญหานี้กันได้ยังไงนึกออกไหมนี่คือ mobilize นะครับตัว M เนาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ3กระบวนการที่เราต้องทำนะในการคิดเชิงกลยุทธ์ก็คือ RPM เนาะ recognize นะครับ prioritize และ mobilize นั่นเองนี่คือ3กระบวนการนะครับคราวนี้ วันนี้ครับสิ่งที่เทมจะเล่าต่อก็คือว่า ปกติแล้วเนี่ยแน่นอนแหละไอการที่คุณจะ recognize prioritize อะไรได้พวกนี้เนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีเครื่องมือนะหรือว่ามันจะต้องมี วิธีคิดที่จำเป็นอะที่คุณต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้คุณสามารถที่จะเก่งในแต่ละกระบวนการได้ นะเอา2กระบวนการแรกก่อนนะครับ recognize กับ prioritize แล้วกันนะจริงๆมันแอบมาใกล้ๆกันคุณต้องประเมินนะครับออกมาแกะ factor อะไรต่างๆแล้วเรียงลำดับออกมาให้ได้นะครับมันมาใกล้เคียงกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือผมขมวดแล้วกันเนาะ2อันนี้รวมเข้าด้วยกันนะครับแล้วมาดูว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องฝึกนะครับเพื่อที่เราจะเก่งกระบวนการ recognize กับ prioritize ให้ได้ นะครับมีอยู่3สิ่งด้วยกัน นะฮะอย่างที่1ครับ pattern recognition นะครับ คือ เราต้องฝึก เรียนรู้นะครับแล้วก็ จดจำ pattern นะที่มันเกิดขึ้นของสถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆให้เก่ง นะจะเก่งทำยังไงครับนะจะอ่าน pattern ได้จับ pattern ต่างๆได้เก่งนะถ้าเกิดอย่างนี้น่าจะเกิดอย่างนี้นะถ้าเกิดอย่างนั้นน่าจะเป็นแบบนู้นนะ ทำยังไงนะครับคำตอบง่ายๆครับคือ ต้องอ่าน case study เยอะๆครับนี่คืออย่างแรกที่คุณควรจะพยายามทำแล้วกันเนาะเพื่อแกะ pattern ให้ได้ว่าถ้าเกิดยกตัวอย่างแล้วกันเนาะเช่น เอาอย่างเวลาแบบบริษัท ไหนแล้วกันครับในต่างประเทศนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของกำไรขาดทุนเนี่ยฮะ เวลา pattern นี้เทมเจอเลยเนาะเวลา CEO คนใหม่นะครับเข้าไปดูแลบริษัทที่กำลังขาดทุนเนี่ยหน้าที่เขาคือเขาไป turn around ใช่ไหมไปปรับองค์กรจากติดลบให้มาเป็นบวกให้ได้ ค่อยๆทำให้กำไรกลับมาเป็นบวกให้ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หน้าที่แรกเลยนะครับไม่ว่าจะที่ไหนเลยเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นเลยคือ CEO เนี่ยจะเข้าไปนะครับไปทำพูดคุยกับแต่ละ unit ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องเพื่อดูว่าปัญหาอยู่ตรงไหนสถานการณ์ปัจจุบันเป็นอย่างไรตรงไหนคือคอของคอขวดอะไรเงี้ยความสัมพันธ์ของคนในองค์กรทั้งหมดเป็นยังไงนี่คือสิ่งที่ CEO เข้าไปทำนะครับเมื่อวิเคราะห์ได้แล้วครับนะสิ่งที่ CEO จะทำต่อไปคือสร้าง vision ใหม่ว่าเขาจะเปลี่ยนองค์กรนี้จะ shift ไปทางไหนเพื่อให้มันกลับจากลบไปเป็นบวกได้ นะครับหลังจากนั้นครับเขาจะเริ่ม บริหารทรัพยากรแล้วนะครับพูดง่ายๆคือลด cost นั่นแหละนะครับลดคนตัดคนออกนะครับ reorganization นะครับแหมพูดซะดี reorganization จริงก็คือตัดคนออกนั่นแหละนะครับ <laughs> reorganization แล้วก็เอาคนไปทำให้มันสอดคล้องกับกลยุทธ์ใหม่นะ vision ใหม่ที่เขาขายกับคนอื่นไปแล้วนั่นเองเนี่ยนี่คือ ถือว่าเป็น pattern ที่ CEO ใหม่เข้าไปทำเวลาต้องการจะ turn around องค์กรใดๆก็ตามที่มีปัญหาอยู่นะครับนี่คือ pattern เลยโอเคไหมเนี่ยยกตัวอย่างให้เห็นภาพนี่คือคำว่า pattern recognition ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในสถานการณ์ในการทำธุรกิจในสถานการณ์ของการทำงานนะครับมันจะมี pattern บางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครับจากเหตุการณ์ในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นคนที่อ่าน case study บ่อยๆนะครับเราจะพยายามเราจะแกะได้ว่าอ๋อถ้าเจอเรื่องนี้นะน่าจะต้องคิดอะไรประมาณนี้แหละมันจะเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้นะครับนี่คืออย่างแรกที่น่าจะทำบ่อยๆฝึกทำบ่อยๆนะครับอย่างที่2ที่คุณอาจจะทำได้เพื่อทำให้คุณ recognize pattern ได้เก่งขึ้นก็คือการ ลองติดตามข่าว ติดตามเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอนะครับติดตามอาจจะไม่เพียงพอนะแต่ว่าต้องพยายามวิเคราะห์ด้วยว่าเอ๊ะสิ่งเนี้ยมันเป็นเทรนด์เพราะอะไรอะ แล้วมันมี pattern อะไรเกี่ยวกับเทรนด์พวกนี้บ้าง นะครับมันมีอะไรที่ทำให้เทรนด์พวกนี้มันไปต่อหรอมันเกิดขึ้นหรอคนสังคมเป็นยังไงทำไมอยู่ดีเรื่องนี้มันถึงกลับมาเช่นเอาอะไรดีล่ะยุคแบบ80 90 อย่างเงี้ยใช่ไหมนี่เริ่มกลับมาอีกแล้วใช่ไหมวนกลับมาแล้วนะครับทำไมมันถึงเรื่องนี้มันถึงกลับมานะทำไมแฟชั่นเทรนด์มันถึงหมุนย้อนกลับมาที่ หมุนไปหมุนมาแบบนี้อยู่ตลอดเวลามันเกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันถึงเป็น pattern แบบนี้นี่ก็เป็น อีกหนึ่งเทรนด์ที่เราอาจจะต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็มอนิเตอร์ไปเรื่อยๆ เพื่ออ่านเนาะเพื่อเข้าใจเทรนด์นะครับ เมื่อเราเข้าใจ pattern ของอดีตนะครับ มันจะทำให้เรามีความสามารถในการวิเคราะห์ แล้วก็คาดการณ์ความเป็นไปได้ในอนาคตได้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งการทำ pattern recognition แล้วจริงๆแล้วเนี่ยกระบวนการที่คุณจะต้องใช้เนี่ยมันคือการทำ2อย่างนะ อันนี้ผมพูดเจาะลึกให้มากขึ้นนะครับ คือ การทำ pattern recognition เนี่ยมันคือการที่คุณเอาเหตุการณ์เดิมในอดีตที่คุณเคย แกะ pattern ไว้แล้วที่คุณมีอยู่ในหัวคุณแล้วเนี่ยมาเทียบกับเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเกิดขึ้น ถูกไหมฮะ คือคุณต้องการจะหาว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปยังไงในอนาคตใช่ไหมครับ สิ่งที่มนุษย์ทำเนี่ยมันคือไปเอาสิ่งที่มันอยู่ในสมองของตัวเองเนี่ยนะ pattern ที่เราเคยเข้าใจเนี่ยนะครับเอามาเทียบกัน นะครับ ทีเนี้ยเวลาเทียบกันเนี่ย นะมันคือการใช้การคิดแบบ critical thinking แล้วนะเวลาคุณทำการคิดเชิง critical thinking เนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำมันคือทำ2กระบวนการไปพร้อมกัน อันแรกคือ compare ครับ เปรียบเทียบความเหมือนเฮ้ยเหตุการณ์ pattern ที่คุณมีในหัวเนี่ย นะจากสิ่งที่คุณเรียนรู้ในอดีตเนี่ยนะครับกับสิ่งที่คุณเจอณปัจจุบันเนี่ยมันมีอะไรที่เหมือนกันบ้าง comparison คือการเปรียบเทียบความเหมือนเนาะโอเคไหมนะครับนี่คืออย่างที่1อย่างที่2ครับ contrast นะครับ contrast คืออะไรครับคือ ความต่างอะนะพูดง่ายๆคือการเปรียบเทียบความต่างอะเอาเล่าให้เห็นอย่างนี้นะพยายามใช้คำ compare contrast นะครับ contrast คือแล้ว2สิ่งเนี้ย pattern ที่คุณมีในหัวเนี่ยกับเหตุการณ์ที่คุณเจอในปัจจุบันเนี่ย มีส่วนไหนบ้างที่ไม่เหมือนกัน นะครับคราวนี้คุณจะเริ่มแกะได้แล้วว่าอ๋อส่วนนี้เหมือนว่า นะปัจจัยคล้ายกันเลย อีกส่วนหนึ่งเฮ้ยตรงนี้ต่างนะ นะครับเพื่อคุณเห็นสิ่งที่เหมือนและสิ่งที่ต่างเนี่ยมันจะทำให้คุณพอที่จะคาดการณ์นะครับว่า แล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนี่คือ pattern recognition ครับอย่างที่1ที่คุณต้องฝึกเนาะเพื่อทำให้คุณ recognize กับ prioritize ได้เก่ง อย่างที่2ครับสิ่งที่คุณต้องฝึกคือ system analysis หรือว่าการฝึกวิเคราะห์ระบบนั่นเองนะครับการที่คือเวลาพูดถึงระบบเนี่ยมันคือหลายปัจจัยเนาะหรือว่าหลายองค์ประกอบเนี่ยเข้ามารวมเข้าด้วยกันใช่ไหมฮะแล้วก็ทำงานร่วมกันกลายเป็นระบบนะครับสิ่งที่เราต้องฝึกก็คือการแยก ระบบเนี่ยออกมาเป็นองค์ประกอบให้ได้ครับนะว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องในระบบนั้นๆนะครับแล้วก็ไม่พอนะฮะคือพอเราเน้นคำว่าระบบเนี่ยนะครับแน่นอนองค์ประกอบนั้นมันไม่ได้ทำงานเดี่ยวๆนะมันถึงเรียกว่าระบบถูกไหมมันเรียกไม่ได้ใช่ไหมฮะมันต้องทำงานร่วมกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องหาให้ได้คือความสัมพันธ์ขององค์ประกอบในระบบนั้นมันมีความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์กันอย่างไร นะครับเมื่อคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้คุณจะสร้างโมเดลนะครับทางความคิดของระบบนั้นๆออกมาได้ นะฮะทำเป็น flow เป็นอะไรก็ได้เนาะคุณจะเข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับเมื่อคุณมีโมเดลระบบอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณได้ประโยชน์คือว่าคุณสามารถ มอนิเตอร์ได้ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับส่วนไหนของระบบ นะครับหรือว่า Impact นะที่มันเกิดขึ้นหากเกิดปัญหาในแต่ละองค์ประกอบเนี่ยในแต่ละส่วนของระบบเนี่ยนะฮะ มันจะเกิด Impact เยอะน้อยอย่างไรมันกระทบไปที่ส่วนไหนต่อได้บ้างอย่างไร นะครับเมื่อคุณเข้าใจโมเดลระบบเนี่ยนะครับคุณจะ หาได้ว่ายกตัวอย่างแล้วกันเนาะเช่นคอขวดของระบบอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยนะผมจบวิศวกรรมอุตสาหการ IE นะครับระบบโรงงานเงี้ยนะเราก็ต้องมาหาว่าเอ้ยที่ไหนคือคอขวดนะเพื่อที่จะเพิ่มไม่ใช่เพิ่มนะฮะ efficiency ของระบบให้ได้อย่างเงี้ยถูกต้องไหมนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจเชิงระบบนะครับว่ามันดำเนินยังไงอะนะมี bottleneck ตรงไหนนะครับหรือว่าคุณอาจจะต้องการจะมอนิเตอร์ว่าส่วนไหนของระบบที่ จะเกิดปัญหานะโดยการดู threshold นะดูค่าอะไรบางอย่างของระบบนะครับที่อะไรดีล่ะเพื่อประเมินความเสี่ยงแล้วกันเช่นเฮ้ยรายได้เข้าไม่ถึงเป้า <laughs> หรือว่าเฮ้ยผลิตต่ำกว่าแผนนะครับหรือว่าอุ๊ยทำไมค่าไฟแพงจัง หรือว่าอะไรเดียคืออะไรก็ได้อะนะแต่ว่าคุณจะมีค่าที่คุณจะควบคุมไว้อะเพื่อที่คุณจะได้ดูว่าสิ่งนี้มันกำลังอยู่ในความเสี่ยงมากหรือน้อยที่จะส่งผลกระทบต่อ performance หรือว่าผลที่เราต้องการของระบบเนี่ยนะครับนะการเข้าใจตัว system เนี่ยจะทำให้เราแกะเรื่องพวกนี้แล้วก็เตรียมแผนรองรับการแก้ไขปัญหาได้ นะครับการมอนิเตอร์พวกพารามิเตอร์เหล่านี้นะความองค์ประกอบของระบบเนี่ยนะครับเมื่อเกิดปัญหาเนาะคือเรามอนิเตอร์อยู่ถูกไหมเมื่อเกิดปัญหาเนี่ยมันทำให้เราพร้อมอะที่จะเปลี่ยนโหมดในการทำงานบางทีพอยอดขายตกเกินกว่าที่เราตั้งใจไว้นะค่า critical ที่เราตั้งไว้ไงครับเราจะต้องมาเปลี่ยนโหมดการทำงานไปเป็น war mode ก็ได้นึกออกไหมโหมดสายลุยนะครับเน้นบวกนะเอาเงินไปลงกับการขายเป็นหลักอะไรแบบนี้เนี่ยนี่คือประโยชน์ของการ track นะครับหรือ monitor ตัว system แล้วก็การเข้าใจเชิงระบบได้เพราะว่ามันทำให้เราเตรียมมาตรการการป้องกันได้เมื่อเกิดปัญหาโอเคไหมนี่คือ system analysis นะครับนี่คืออย่างที่2ที่คุณต้องพยายามฝึกเนาะก็วิธีการฝึกก็คือพยายามแกะโมเดลของสิ่งต่างๆที่มันอยู่รอบตัวคุณนะลองเขียนมันเป็น flow นะครับหาความเชื่อมโยงของแต่ละปัจจัยแต่ละองค์ประกอบออกมา เป็นแผนภาพอะไรก็ได้นะให้คุณได้ลองฝึกพวกเนี้ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับนี่คืออย่างที่2นะครับอย่างที่3นะที่คุณต้องฝึกก็คือ mental agility นะครับ mental agility นะคือฟังแล้วดูคืออะไร mental agility จริงมันคือการคิดอย่างยืดหยุ่นแหละนะครับ คือในหนังสือเนี่ยนะคุณวัตกินส์นะครับเขาเวลาเขาพูดคำว่า mental agility เนี่ยจริงๆแล้วเขาพูดถึง2ประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณจะคิดในภาพใหญ่กับเมื่อไหร่คุณควรจะคิดในภาพเล็ก นะครับเพราะคุณต้อง แกะให้ได้อะคุณต้องรู้ตัวเองว่าเมื่อไหร่คุณจะ zoom in หรือ zoom out เนี่ยนะแว่นในการมองโลกของคุณเนี่ยออกมาได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่คุณเจออันนี้คือความสามารถอย่างที่1นะครับก็ต้องฝึกนะ zoom in zoom out นะสิ่งที่เราสนใจอยู่ตลอดเวลานะครับอย่างที่2นะครับ คือการเข้าใจทฤษฎีเกมครับทุกคน คือปกติมันเหมือนเล่นเกมอะเนาะคุณต้องมีคู่แข่งใช่ไหมนะครับคุณก็ต้องคาดการณ์ว่าคู่แข่งคุณจะทำอะไรอะนะแล้วเมื่อคุณทำสิ่งนี้คู่แข่งคุณจะทำอะไรถ้าคุณต้องการเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วคุณจะทำอะไรเพื่อให้คุณได้ตามเป้าหมายนะเมื่อคู่แข่งเห็นว่าคุณทำสิ่งนี้คุณคาดว่าคู่แข่งคุณจะทำอะไรนะมันเหมือนการบัฟกันไปบัฟกันมานะครับก็ลองจินตนาการทฤษฎีเกมหรือว่าการเล่นเกมเนี่ยก็เหมือนกับการเล่น หมากรุกก็ได้นะครับหรือว่าเล่นโกะก็ได้เนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวคิดที่เราต้องฝึกฝนแล้วกันนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยคาดการณ์ scenario ที่มันเกิดขึ้นว่าคู่แข่งจะ move ยังไงได้ตลอดเวลานะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะ craft มันออกมาเป็นกลยุทธ์นะครับที่สร้างอะไรครับ superior long term performance นะครับให้กับเราได้นั่นเองนี่คือ mental agility นะครับมี2สิ่งเนาะการคิดอย่างยืดหยุ่นนะ zoom in zoom out นะครับเข้าไปยังสิ่งที่เรามองได้ว่าจะมองภาพใหญ่ภาพเล็กนะครับแล้วก็เรื่องของทฤษฎีเกมโอเคไหมนะครับนี่คืออย่างที่3นะครับวันนี้ก็น่าจะค้างไว้ประมาณนี้นะครับเรายังเหลือตัวอะไรฮะตัว M เนาะ mobilize ที่เรายังไม่ได้คุยกันนะครับเราจะมาคุยกันในครั้งไปนะครับก็วันนี้น่าจะไว้ประมาณนี้ครับทุกคนยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ ในปีนี้เนาะอย่างที่เทมบอกไปในตอนที่แล้วนะครับว่าปี 2025 เนี่ยธีมนะครับของสิ่งที่เทมจะมาเล่าให้กับทุกคนฟังเนี่ยมันคือ The Innovators Playbook นะครับเป็น คู่มือที่จะทำให้นักนวัตกรอย่างพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับก็ฝากติดตามกันดูด้วยนะครับเนาะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแน่นอนนะครับ สุดท้ายนะครับฝากหนังสืออีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นคนเงียบๆก็ได้เปรียบได้ครับหาได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปครับวันนี้ไว้มานี้ครับเจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับขอบคุณและสวัสดีครับ